หอยนางรมจ้าเพื่อนๆ อันนี้มื้อนี้สิพากินหอยนางรมเนาะค่ะเนาะ เพิ่งสิแกะมาสดๆจ้า อันนี้จะเป็นเครื่องเคียง อ่า เขาเอิ้นว่าหอมเจียวเนาะค่ะ แล้วก็มีผักกระถินค่ะ เหลตามมา อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เรื่องเรียบง่าย
หอยโตบ่ใหญ่นะค่ะเด้อแต่ว่า โอ้โห
ธุรกิจเล็กๆร้านกาแฟริมทะเลสาบ
ดูสิคะ สุดยอดบ่ หอยตัวไม่ใหญ่ค่ะ
ลูกสาวหนึ่งคน
แต่ว่าน่าจะอร่อย
ที่ไม่เคยจะรู้จักแม่
กรอบแน่นอน
และ ถูกคำสั่งย้ายกลับแต่มันอาจจะไม่ชัดเท่ากับความรู้สึกของนายตอนนี้
มาค่ะ กินหอยนางรมนำกันนะจ๊ะ หอยนางรม
นายอาจจะอุ่นใจขึ้นถ้ารู้ว่าเมษาลูกศิษย์ของนายจากลูซี่มาอยู่ฉันก็คิด
น้ำจิ้ม หอมเจียว
นายต้องภูมิใจเขาเก่งมากใช่ไหมหากล่องดวงใจของนายเจอ แต่นายมีกล่องแล้วนี่หว่า
นี่ค่ะ แซ่บ
ใช่
ๆ มาค่ะ
ลูกศิษย์ฉันเก่ง
นี่ได้ค่ะ
แล้วเจอกันหน้ากล่องแปดโมงเช้าที่เขาเล่นหมากรุกนายเอามีราแลกกับลูกสาวของนาย
คำเนี่ย อร่อยมาก อืม
นายคืออาวุธเมสันอาวุธที่ร้ายกาจฉันขอยกย่อง
นี่ค่ะ
เราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
อร่อยมากเลย
ไปสถานีรถไฟจองตั๋วสามใบที่บริเวณยูนิตชายแดนนั้นผ่านง่าย
น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ
ไม่ได้เล่นงานคุณแต่เป็นฉัน
เราจะไปเจอ
คำใหญ่ๆหลายๆโตเลยค่ะ
ไม่ได้จะเล่นงานคุณแต่เป็นฉัน
เราจะไปที่นั่น
อื ม
ถ้าคุณไม่ไปล่ะ
ผมไม่ไปแปลว่าผมไม่รัก
พวกเขาจะฆ่าเราทุกคน
แซ่บมากเลยค่ะ
ความตายเป็นยังไง
อร่อยมาก
ไม่รู้สึกอะไรเลย
หวาน
คุณแน่ใจได้ยังไง
หอยหวานมาก
กระสุนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสี่พัน
ค่ะ
ฟีตต่อวินาที มันเร็วเป็นสี่เท่าของความเร็วเสียง ผลที่มันจะเกิดขึ้น
หอยหวานมากเลยค่ะ
ก็คือ
อืม
ตายทันที คุณแค่ ไม่มีตัวตนอีก
แซ่บบ่
อร่อยมากเลยจ้าเพื่อนๆเนาะ
หืม
เรียบร้อย
ไปจิบ
น้ำจิ้มซีฟู้ด อื้อหือ ยังแซ่บเลยจ้ะ
อืมค่อยๆอ่ะอีกนิดนึงก็ได้
นิดหนึ่งนะจ๊ะนะ
โอ้ยไก่
อืมแซ่บ ประมาณโลหนึ่งจ้ะ กรอบมาก กรอบอีหลี
ลองโมเทคใหม่ด้วยฝ้ายออร์แกนิก
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย
ป่นมันอันแหกมา
ด้วยส่วนประกอบจากฝ้ายออร์แกนิก แล้วคุณจะรักออร์แกนิก
อืม ท่าเหนือจ้ะคลิปนี้ท่าเหนือจ้ะ แซ่บๆน้ำกัน ไปกินต่อ สวัสดีค่ะ